สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ เมื่อนี้เราจะมาสินค้านะครับ รีวิวสินค้านะครับ ที่ได้เข้ามาใหม่ของทางร้านนะครับ ปกติ <laughs> ผมก็เอื้อนว่าผานสับหมกนะครับ แต่ผมโอ้เบิ่งในโปรชัวร์นะครับ มันชื่อว่าผานสับกลบนะครับ นี่ผานสับกลบนะครับ เหมาะสำหรับรถ 70 แรงนะครับฮอด 90 แรงนะครับแต่ผมมองว่า 70 แรงขึ้นไปก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นผานของบริษัท CMT นะครับชลบุรีเมืองทองจำกัดนะครับก็ได้เข้ามาใหม่3เครื่องนะครับแต่มีสีส้ม2เครื่องและกะสีแดง 2 เครื่องนะครับ สินค้ากะเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับสำหรับ FC นะครับที่สนใจนะครับกะสามารถแวะเอาเบิ้งสินค้าได้ที่ร้านนะครับ หรือสนใจเขาเบิ้งสินค้านะครับก็แวะเอาเบิ้งได้ที่นะครับที่ร้านซับบังโรดนะครับอยู่ที่บ้านหนองแหวงตำบลหนองแหวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อกับ 0842463645 นะครับและกะร้านซับบังโรดนะครับกะมีบริการทั้งเงินสดและกะเงินผ่อนนะครับ FC ที่สนใจผ่อนนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้บ้านเก็บเงินปลายทางได้เลยครับ